สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อก ในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะพามาชมถุงเงินถุงทองนะคะ เพื่อนๆเจอปัญหาไหมคะว่าถุงเงินถุงทองของเพื่อนๆนะคะ ขอบชอบไหม้แบบนี้นะคะ ปัญหาของถุงเงินถุงทองนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ปัญหาของเขาคือขอบเขาจะไหม้แล้วก็จะเป็น ใบด่างนะคะ แล้วก็จะพักหัวค่ะ แต่วันนี้นะคะป้าม๊อกก็จะมี เคล็ดลับมาบอกนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ จะให้ถุงเงินถุงทองของเราเนี่ยใบไม่ไหม้นะคะ คืออย่างนี้เราก็สามารถป้องกันได้นะคะ ไม่ให้เขาไหม้นะคะ ไม่ให้เขาไหม้ทั้งใบนะคะ เราก็จะมีวิธีป้องกันเขานะคะ ทำสูตรนี้นะคะ ที่ป้าม๊อกจะทำจะช่วยบำรุงนะคะทำให้รากเขาแข็งแรงนะคะ บำรุงลำต้นบำรุงใบเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะเร่งการแตกแขนงนะคะ แล้วก็ทำให้นี่ค่ะใบด่างนะคะ ใบด่างใบสวยนะคะ สีสวยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ที่ ต้นเขานะคะเพื่อนๆในกระถางนะคะ ปุ๋ยที่ป้าม๊อกจะใส่นี่นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เปลือกไข่นะคะ แล้วก็ขี้เถ้าค่ะ เดี๋ยวป้าม๊อกก็จะใส่ลงไปนะคะ บริเวณ ลำต้นเขานะคะ เปลือกไข่นี้ก็จะป้องกันพวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ พร้อมกับเพิ่มสารอาหารให้แก่ต้นพืชของเราได้ดีเลยค่ะ ก่อนที่ป้าม๊อกจะใส่นะคะ ป้าม๊อกก็จะ พรวนดินรอบๆต้นเขาก่อนนะคะ พรวนให้รอบเลยค่ะ ช่วยเพิ่มสารอาหารนะคะ ให้แก่ถุงเงินถุงทองของเรานะคะเร่งการแตกหน่อแตกกอได้ดีค่ะ พอเราพรวนเสร็จนะคะป้าม๊อกก็จะเอา เปลือกไข่กับขี้เถ้านะคะ โรยลงไปนะคะ รอบๆโคนต้นเขาเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะป้าม๊อกก็จะ รดน้ำค่ะเพื่อนๆป้าม๊อกก็จะมารดน้ำเขานะคะ น้ำที่ป้าม๊อกจะรดนี่ก็คือนี่ค่ะ น้ำ1แก้วนะคะป้าม๊อกก็จะผสมกับ กะปินะคะ ปลายช้อนนะคะ ละลายกับน้ำให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ จากนั้นป้าม๊อกก็จะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ประมาณครึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใน แก้วน้ำที่เราใส่กะปิลงไปค่ะ ประมาณครึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนนะคะ กะปิน้ำแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้แล้วนะคะ สูตรสำหรับรดราดนะคะ เราก็จะลดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ วิธีที่เราจะลดนะคะ เราอย่าให้ลดโดนใบเขานะคะ เพื่อนๆ ให้ลดบริเวณโคนเขานะคะ ลดให้รอบเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ 1 กระถางนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ ป้าม๊อกทำแล้วนะคะ ใบที่ไหม้นะคะ เขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ ป้องกันใบไหม้ใบเหลืองนะคะ แล้วก็ เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะบำรุงรากทำให้รากแข็งแรงนะคะ แตกหน่อแทงใบนะคะ ใบสวยใบงามเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ป้าม๊อกก็จะทำ2 อาทิตย์1 ครั้งนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะทำกันง่ายๆค่ะ ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงนะคะ แตกหน่อแทงใบได้ดีเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ เขาชอบแดดนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาโดนแดดนะคะ ใบเขาจะสีสวยนะคะ ใบใหญ่ใบอวบค่ะ ลายด่างของใบก็จะสวยงามชัดเจนเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะป้าม๊อกรับรองเลยค่ะ เห็นผล 100% เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าม๊อกในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ